สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียอีกครั้ง เมื่อ LISA เปิดผมหน้าม้าของเธอ ในคอนเสิร์ต World Tour รอบโลกของสาวๆ BLACKPINK ที่ถูกจัดขึ้นณประเทศสิงคโปร์ แฟนๆ มากมายต่างเซอร์ไพรส์ที่ได้เห็นลุคเปิดเหม่งของ LISA ซึ่งเมื่อแฟนๆ ได้เห็นก็ต่างถูกอกถูกใจ ร้องขอให้ LISA เปิดเหม่งบ่อยๆ เนื่องจาก LISA เป็นคนที่มีหน้าผากสวยมากๆ และทุกครั้งที่เธอทำผมเปิดหน้าผากทำให้ใบหน้าของเธอดูโดดเด่นขึ้นมาอย่างที่สุด คอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ LISA ยังคงเป็นมืออาชีพเช่นเดิม เธอแสดงโชว์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ LISA สามารถ take care แฟนๆ ได้อย่างดีเยี่ยม ความน่ารักของเธอทำให้ BLINK ใจละลายไปตามๆกัน Solo stage ของ LISA BLACKPINK ยังคงเปี่ยมล้นไปด้วยพลังและ energy LISA ทำโชว์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมเหมือนทุกครั้ง โดยเฉพาะเพลง Money ที่เรียกได้ว่าไฮไลท์สุดพิเศษอีกอย่างหนึ่ง คือการโปรย dollar bill BLINK สิงคโปร์ก็ไม่น้อยหน้าชาติใดในโลก พวกเขาโปรย dollar bill ในการแสดงโชว์เพลง Money ของ LISA และเมื่อ LISA เห็นก็ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เมื่อเห็นแฟนๆ ให้กำลังใจเธอ ด้วยการโปรย dollar bill เมื่อชาวเน็ตได้เห็นผ่านทางคลิปวิดีโอนะคะเพื่อนๆ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงเสน่ห์ที่มีมนต์ขลังของเพลง Money นอกจากนี้นะคะ LISA ก็ยังได้มาอัปเดตภาพสุดชิลแฝงไปด้วยความเท่ลงใน IG ของเธอด้วย ลุคสบายๆ แต่เต็มไปด้วย inner เมื่อเธอส่งความรู้สึกผ่านออกมาทางสายตา ท่ามกลางแสงแดดเจิดจ้าข้างสระว่ายน้ำ งานนี้นักร้องหนุ่มยอดนิยมอย่าง Dominic ถึงกับอดใจไม่ไหวเก็บอาการไม่อยู่ รีบมากดถูกใจในทันทีที่ LISA โพสต์ภาพของเธอลงใน IG พร้อมกับแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของ LISA อีกด้วย และงานนี้เมื่อแฟนๆได้เห็นก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์ใต้ความคิดเห็นของหนุ่ม Dominic กันอย่างมากมายเลยนะคะ แฟนๆส่วนมากต่างชื่นชมในมิตรภาพของ LISA และ Dominic อย่างที่เราทราบกันดีว่าในเทศกาลดนตรีโคเชล่า LISA ได้ไปดู Dominic แสดงดนตรี และพวกเขาก็ยังได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมเดียวกันอีกด้วย ทั้ง LISA และ Dominic เป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบดนตรีคล้ายๆกัน พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สร้างความอิ่มอกอิ่มใจให้แฟนๆสำหรับมิตรภาพที่ดีของพวกเขา ในขณะที่ชาวเน็ตอีกไม่น้อยนะคะเพื่อนๆ ชื่นชอบลุคสุดชิลแต่แฝงไปด้วยความเท่ของ LISA BLACKPINK อย่างที่สุด เพราะเพียงไม่กี่นาทีที่เธอโพสต์ภาพลง IG ก็มีแฟนๆ เข้ามากดถูกใจ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นและให้กำลังใจ LISA กันอย่างเนืองแน่น และถ้าเพื่อนๆ คนไหนยังไม่ได้กดถูกใจภาพเซตนี้ของ LISA อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจพร้อมคอมเมนต์ให้กำลังใจ LISA กันด้วยนะคะ และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ